ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้พลอยจัดรถหล่อๆมาให้อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับใครที่ตามหากระบะอยู่ดูคลิปนี้ให้จบค่ะ ออกรถกับพลอยจบเพียง 999 บาทนะคะพลอยมีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศด้วยนะคะเพื่อนๆที่อยู่ไกลไม่ใช่ปัญหาค่ะพลอยดูแลให้ได้ค่ะ และสำหรับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่เลยนะคะ ปี 2022 Isuzu Dmax นะคะ 1.9 Cab 4 นะคะคันนี้จัดทรงลงแม็กให้เรียบร้อยแล้วเพื่อนๆไม่ต้องไปจ่ายเงินเพิ่มเติมแล้วนะคะ 999 คือจบทุกอย่างเลย มาดูกันนะคะสำหรับคันนี้เป็นรถปี 2022 ค่ะ ที่ประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนเลยนะคะ Dmax 1.9 Cab 4 นะคะ ได้รถสีเทากระจังหน้าเท่ๆนะคะ ไฟหน้าเป็นฮาโลเจนตัว S เลยนะคะ จัดทรงลงแม็กให้หล่อๆนะคะ ชุดนี้ก็หลายหมื่นนะ แต่เพื่อนๆค่ะ ไม่ต้องนะจ๊ะ เดี๋ยวจัดการให้ คันนี้ค่ะได้แม็กเวลหล่อๆนะคะ ยางปี 2024 ยางใหม่ๆ เอาไปเลยนะคะ กระจกด้านข้างนะคะ เป็นกระจกที่แบบสีเดียวกับตัวรถนะคะ แล้วก็แก้มข้างก็จะมีไฟเลี้ยวตรงนี้มาให้ นี่คือ Cab 4ตรงรุ่นเลยนะคะ นั่งกันได้สบาย มีกระบะหลังนะคะ ไว้ให้เพื่อนๆได้แบบบรรทุกของกันได้ด้วยนะ เดินทางกันได้ทั้งครอบครัวนะคะ ขนของก็ได้ด้วยนะคะ ข้อดีของ Cab 4มันก็ดีอย่างนี้นี่เองนะคะ รถสวยมากๆคนดูสิ นี่เลยนะจ๊ะ ไฟท้ายสวยๆ ภายในนะคะ เดี๋ยวจะใส่แม็ก liner ให้นะคะ ปกติกระบะซิ่งเนาะเขาจะไม่มี liner แต่เดี๋ยวพอจัดให้1ชุดนะคะ คันนี้ก็เดิมๆเลยไม่มีชนเปลี่ยนเครื่องจมน้ำใดๆนะคะ ใครที่ตามหาอยู่นะจะบอกว่านี่แหละ คุ้มมากๆแล้ว แค่แม็กกับยางนี่ก็แบบโอ้โหนะคะ หล่อเลยนะชุดนี้ ภายในนะคะเพื่อนๆก็จะได้บรรยากาศที่แบบกว้างหน่อยนะ เพราะเขาเป็น Cab 4นะคะ นี่จ้ะ สวยมาก ภายในคือได้กว้างๆนะคะ แล้วก็ได้ชุดเบาะที่เป็นเบาะผ้านะคะ ตัดเย็บทรงสปอร์ตมาให้ด้วยค่ะ เป็นตัว 1.9S นะ นี่ค่ะชุดเบาะนะคะ ชุดเดียวกันลายเดียวกัน ตัดเย็บสวยๆแบบนี้มาให้เพดานก็สะอาดสะอ้านค่ะ มีไฟกลางเก๋งมาให้ด้วยนะคะ มาดูกันนะคะโซนนี้กันบ้าง อุ้ยม่านบังแดดยังไม่ได้แกะเลยอะทุกคน พลาสติกยังอยู่เลยอะนะคะ จากป้ายแดงเลยนะ คันนี้นะคะก็ได้พวงมาลัยนะคะถุงลมนิรภัย SRS Airbag นะคะ เป็นตัว S ตัวเริ่มต้นนะคะ กับราคาพิเศษเพียง 499,000 บาทนะคะ คันนี้ก็จะผ่อนเพียง 9,155 บาท ได้สูงสุด 7 ปี 84 งวดนะคะ รถปี 2022 ไมล์วิ่งไปแค่ 50,000 โล สวยมากๆ คันนี้นะคะ รถพร้อมใช้งานนะคะ นี่ตรงกลางคอนโซลนะคะ คือได้ช่องแอร์ที่ใหญ่มากๆเลย แล้วก็ช่องเสียบแผ่นซีดีนะคะ กดใช้งานได้ง่ายๆ basic เลยนะ ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ เพื่อนสามารถไปติดจอได้ แต่ถ้าไม่ติดช่องเสียบสาย USB AUX นะคะ ก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ปรับแรงลมทิศทางอุณหภูมิได้เลยนะคะ คันนี้ก็ได้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ขับสนุกสนุกเลยนะ Book service ภาษีพรบติดรถไว้ให้นะคะ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงมา วันนี้พิเศษเพียง 499,000 บาท ได้รถใหม่ๆ พร้อมใช้งาน ถ้าใครตามหาอยู่นะคะ ติดต่อช่องทางด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ